สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกคน ผม Valeforu ครับ อยู่กันในเกม Princess Connect Re: Dive เหมือนเดิมนะ กลับมาอีกครั้งครับกับคอนเทนต์รีวิวตัวละครที่จะเข้ากาชาตู้ต่อไปก็คือตัวนี้
正義を貫く剣になるっす。
มัทสึริครับ สมาชิกอีกหนึ่งคนของกลุ่มไนท์แมร์นะ อ่ะ ตัวของมัทสึริจะเข้าต่อจากตู้ของโทโมนะ ที่จะหมดเวลาในวันที่ 1 มีนาคมนี้ครับ แล้วก็มัทสึริอ่ะเป็นตัวละครระดับ 2 ดาวเนาะ อ่ะ ถึงจะเป็นตัวหลักของตู้นี้ แต่ว่ายังเหลือ pick up ตัวละคร 3 ดาวอีกคนหนึ่งนะ นั่นก็คือมาโกโตะครับ สั่งงั้นอะ <laughs> มาได้ไงนี่ ปกติต้องเป็นจุนดิใช่ไหม ก็เป็นตัวละคร 3 ดาวที่อยู่กลุ่มไนท์แมร์เหมือนกัน อ่ะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ คือผมเคยตอบในคอมเมนต์ไปว่าถ้าอยากจะเปิดหาจุน รอตู้ของมัทสึริดีกว่า แต่ว่าพอไปหาข้อมูลดูจริงๆ ดันกลายเป็นมาโกโตะซะงั้น งงเลยครับ มาโกโตะได้ pick up เป็นรอบที่ 2 แล้วนะ ถ้าจำกันได้ รอบแรกตอนตู้ของลินใช่ไหม ตอนที่เซิร์ฟไทยเพิ่งเปิดใหม่ๆอ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ถ้างั้นใครที่อยากได้มาโกโตะ แบบว่าเปิดกาชามาจะครึ่งปีแล้วก็ไม่ยอมออกสักที ก็ตู้นี้แหละครับ ใครที่ตั้งใจจะเปิดก็ขอให้สมหวังนะ ดวงดีเปิดได้เร็วๆนะครับ โอเค มาดู skill ของมัทสึริกันเลย เริ่มจาก UB ครับ Tiger Hero Bomber มัทสึริจะกระโดดเข้าไปหาศัตรูที่อยู่ตำแหน่งที่ 3 จากตัวหน้าสุด แล้วก็โจมตีกายภาพอย่างรุนแรงใส่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะของ skill คือหลังจากใช้ UB อ่ะ มัทสึริจะ ไปยืนอยู่ฝั่งของศัตรูตรงนั้นเลยนะ จะไม่เดินกลับมาที่เดิมครับ ตรงนี้จะทำให้ใช้ skill 1 กับ skill 2 ได้ดีขึ้นนะ ต่อไปครับ skill ที่ 1 Tiger Shock โจมตีกายภาพความแรงเล็กน้อยใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะรอบตัวของมัทสึริทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะ แล้วก็ทำให้ติด stun ด้วยครับ ส่วนระยะเวลาของ stun จะอยู่ที่ 2 วินะ อ่ะ skill ที่ 2 ครับ Tiger Spin โจมตีกายภาพความแรงเล็กน้อยใส่ศัตรูที่อยู่รอบตัวของมัทสึริทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย เหมือนกับ skill 1 นะ แต่ว่าไม่ติด stun ครับ skill นี้จะแรงกว่า skill 1 นิดหน่อยนะ สุดท้ายครับ skill EX Hero No Kokoroe เพิ่มพลังโจมตีกายภาพระดับปานกลางให้กับตัวของมัทสึริเองในตอนที่เริ่มต่อสู้ครับ ก็เป็น skill passive เหมือนเดิมเนาะ อ่ะ มัทสึริเป็นตัวละครที่เหมาะในการเล่น arena นะ แต่ว่าจะห่วยในการลง clan battle ด่านธรรมดาแล้วก็ dungeon ครับ เพราะงั้นสามารถอัพขึ้นเป็น 5 ดาวได้เลยนะ เพื่อเพิ่มความถึกให้กับมัทสึริเนาะ ส่วนเศษของมัทสึริสามารถหาได้จากร้านค้าของ dungeon ครับ
主様、旅の準備を整えて、
แต่ว่าของเซิร์ฟไทยอ่ะ
より充実した冒険をいたしましょう。
ก็น่าจะต้องรออีกสัก 1 เดือนถึงจะซื้อเศษได้นะ น่าจะเหมือนกับตอนตัวของมิซาโตะแล้วก็เซมุกิเนาะที่เดือนแรกอะตอนที่ตัวละครเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ เลยยังแลกเศษไม่ได้ครับ ส่วนร้านค้าของผนึกเทพธิดาอันนี้ยิ่งไม่คุ้มใหญ่เลยนะ เก็บเอาไว้แลกเศษของตัวพวก limit หรือว่าตัวสำคัญสำคัญดีกว่าเนาะ อ่ะ ต่อไปครับตำแหน่งยืน มัทสึริเป็นตัวละครที่ยืนอยู่แถวหน้านะ ตามรูปตัวที่อยู่หน้าสุดจะเป็นรีมะครับ แล้วก็หลังสุดของแถวหน้าจะเป็นพี่สาวชิซึรุนะ ส่วนมัทสึริจะยืนอยู่ระหว่างตัวของอากิโนะครับกับซึมุกิ ก็ถือว่าตำแหน่งยืนไม่เลวเลยนะ ยืนอยู่ข้างหลังของเปโกะครับ แล้วก็โนโซมิด้วยนะ แต่ว่าถ้ายืนอยู่ข้างหน้าตัวของมาโกโตะกับอากิโนะน่าจะดีกว่านี้นะ อ่ะ แล้วก็ pattern การใช้ skill ของมัทสึริครับ เริ่มต้นใช้ skill 2ครับ โจมตีรอบตัว ตามด้วย skill 1ครับ stun แล้วก็เข้า loop skill นะ โจมตีธรรมดาอีก 2 ครั้งครับ แล้วก็ skill 2 โจมตีธรรมดา skill 1 ตามรูปเลย loop skill ก็ถือว่าค่อนข้างธรรมดานะ ไม่แย่จนเกินไป ใน 5 ครั้งใช้ skill ได้ 2 ครั้ง โจมตีปกติอีก 3 ครั้งนะ โอเค มาสรุปภาพรวมแล้วก็ข้อดีข้อเสียของตัวมัทสึริกันเลยครับ
一緒に頑張りましょう。
ผมว่าเป็นตัวละครที่ concept ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะ คือใช้ UB ครับ กระโดดเข้าไปกลางวง โจมตีใส่ทุกตัว ถ้าตัวที่ 3 ของตัวยืนไม่ห่างกับตัวหลังมากนัก ก็แทบจะโจมตีโดนทุกตัวเลย บวกกับ skill 1 skill 2 ก็จะโจมตีโดนทุกตัวเหมือนกัน เพราะว่าระยะของ skill อะพอๆกันเลย stun โดนทุกคนครับ ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ขัดจังหวะ แล้วก็ทะลวงแนวหลังตัวที่บางๆได้ดีเลย อ่ะ เพราะแบบนี้แหละครับ loop skill ก็เลยเป็นแบบนั้นนะ คือถ้า loop skill ดีกว่านี้อย่างเช่นใช้ skill stun เพิ่มได้อีกสัก1ครั้ง นี่จะโคตรโหดเลย คือศัตรูแทบจะไม่ได้ขยับครับ ออก skill ไม่ได้นะ เกจ TP ก็ไม่ขึ้นอีก อ่ะ ข้อดีอีกอย่างของมัทสึริคือ มีค่า stat ดูดเลือดที่สูงมากๆเลยนะ ถึง 20 หน่วยเลยครับ มัทสึริของผมอ่ะอยู่ที่ rank 10 นะ ของก็ยังไม่ได้อัปเกรดเลย ถ้าอัปเกรดโล่เต็มก็น่าจะได้ดูดเลือดถึง 23 หน่วยเลยนะ เทียบกับตัวของคาโอริครับ ที่เราชอบใช้ตีแล้วก็ดูดเลือดโหดๆอ่ะ ของคาโอริยังแค่ 9 หน่วยเอง ของมัทสึรินี่ถือว่าโคตรเยอะเลยนะ ถึงตัวมัทสึริจะมีค่าดูดเลือดที่เยอะ แล้วก็ทุก skill อ่ะเป็น skill โจมตีหมดเลย แต่ว่ามัทสึริอ่ะโจมตีได้เบามากๆเลยครับ เพราะว่าของสวมใส่ของมัทสึริอ่ะจะไปทางสาย full tank เต็มตัวนะ คือถืออาวุธ 2 ชิ้น แล้วก็ item เครื่องป้องกันอีก 2 ชิ้นครับ สุดท้ายเครื่องประดับอีก 2 ชิ้นก็เป็นสายป้องกันทั้งคู่เลยนะ ทำให้ค่า Stat TP ในตอนนี้ของมัทสึริอยู่ที่0เลยนะ คือเกรด TP ขึ้นช้าที่สุดในเกมเลย ก็พอเข้าใจอยู่เนาะ สายแท้งส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้แหละครับ ลองนึกถึง คูกะ ที่ถ้ามีค่า TP สูงๆอ่ะจะเป็นยังไง ฮิวแล้วฮิวอีกครับ กลาง barrier เรื่อยๆฆ่าไม่ตายสักที เพราะงั้นก็ไม่แปลกนะครับที่ตัวของมัทสึริอ่ะจะตีเบาไปด้วย คือ skill 1กับ skill 2อ่ะก็เบาไปทุนเดิมอยู่แล้วครับ มีแค่ skill EX นะที่เป็นแบบเพิ่มพลังโจมตี แต่ว่าก็ช่วยได้ไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะ เพราะงั้นตัวของมัทสึริอ่ะ จะไม่มีความสามารถในการล้มตัวแท้งของอีกฝ่ายเลย ต้องพึ่งตัว damage อื่นของเราอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็ข้อเสียที่สำคัญที่สุดคือ UB ของมัทสึริอ่ะโดน skill ล่อเป้าดึงไปได้ด้วยครับ เช่นตัวของคูกะหรือว่าโนโซมินะ ผลก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ
あなたに力を。可愛い僕が応援するよ。一撃必殺。タイガーヒーローボンバ
คือแทนที่จะโดดเข้าไปหาคนที่3 ตัวของโคโคโรที่อยู่ตรงกลาง กลายเป็นโดดเข้าไปชนคูกะที่อยู่หน้าสุดแทนซะงั้น โดนฮิโยริพินเซสต่อยตัวแตกเลย <laughs> และยิ่งตอนนี้เทรนใน arena มองไปทางไหนก็มีแต่คูกะเนาะโนโซมิหรือว่าพุดดิ้ง โดน skill ล่อเป้าดึงแน่นอนครับ แถมทีมป้องกันอะมีแต่ตัวถึกๆเนาะฮิวแล้วฮิวอีก มัทสึริก็ยิ่งไม่มีพลังพอที่จะฆ่าพวกตัวหนาๆได้ด้วย แล้วข้อเสียที่สำคัญที่สุดของมัทสึริในตอนนี้คือ ไม่มี skill เพิ่มพลังป้องกันหรือว่าฮิวให้ตัวเองได้เลยนะ คือพอใช้ UB กระโดดเข้าไปกลางวง นี่มันเหมือนฆ่าตัวตายชัดๆเลยอะ ก็ต้องรอเซนโยก่อนนะครับ ถึงจะเก่งขึ้นเนาะ เพราะงั้นที่มัทสึริสามารถทำได้ในตอนนี้ก็คือโดดเข้าไปแล้วก็ยืนงงในดงตีน <laughs> อย่างเดียวเลยนะ ถึงตอนนี้จะเป็นตัวที่มีข้อเสียเยอะแต่ว่าถ้าเราเจอ มัทสึริที่เป็นศัตรูในลูน่าทาวเวอร์นี่บอกได้เลยครับ คุณจะโคตรเกลียดมัทสึริเลย โดดเข้ามา stun เราทั้งทีมอะแล้วก็ฟันแนวหลังร่วงหมดเลย <laughs> อ่ะก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวตัวของมัทสึริ เป็นไงกันบ้าง เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะข้ามตู้นี้เนาะ แต่ว่าใครที่อยากได้มาโกโตะแล้วก็อยากลองเสี่ยงดวงดูก็ ตู้นี้เลยครับ สุดท้ายครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มของรอไว้ทำมัทสึริล่วงหน้า คือเปิดกาชาได้มาก็พร้อมใช้งานได้เลย เหมือนเดิมครับ มีตารางของ item ที่ต้องใช้มาให้นะ สามารถอัพได้ถึง rank 10 ครับ ของ 3 ชิ้นเลยนะ อ่ะ คัดมาเฉพาะ item ชิ้นที่สำคัญสำคัญนะครับ ชิ้นแรก Precious Knight 20 เศษครับ Princess Dagger 80 เศษ Dark Matter 8 60 เศษ Unicorn Knight 40 เศษ Angel Boot ครับ 20 เศษ Invisible Dress 20 เศษ Mithril Plate 20 เศษครับ Griffin Feather 15 เศษ บังเกิลตัวแทนครับ 40 เศษ กำไลพระจันทร์อีก 60 เศษ แล้วก็โล่ครับ Empress Shield 80 เศษ ชิ้นสุดท้ายครับ Guardian Shield อีก 40 เศษ อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย